เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับเกม GTA นะ San Andreas นะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งเราต้องปรับ บรรยากาศให้เข้ากับธีมนะครับนะโอเค อันนี้เข้ายังแป๊บนึงนะไม่น่าจะเข้า โอ้ยมันจะเป็นอะไรนักหนาวะ โอเค เราก็ปรับ time ให้เป็น4 ทุ่ม 3 ทุ่มพอ นี่โอเค ก็ประมาณนี้นะครับนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแจกตัวเกมนะครับ ซึ่งเป็นตัวเกมที่จริงๆผมเคยพูดไปแล้วนะเคยพูดไว้ตั้งแต่หลายๆคลิปที่แล้วนะว่าผมจะมา ทำคลิปแจกเกี่ยวกับเทศกาลนะครับนะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นเทศกาลฮาโลวีนนะครับนะ โอเค นี่ดูทุกคนถ้าสังเกตตั้งแต่คลิปที่แล้วก็จะเห็นนะว่าแถวแถวบ้าน CJ ก็จะมีพวกนี้นะครับนะหัวฟักทองนะครับนะซึ่งไม่ได้มีแค่แถวแถวบ้าน CJ นะก็จะมีทั่ว map เลยนะครับทั้ง map เลยนะครับนะ นี่หัวฟักทองนะครับนะ หัวฟักทองไม่พอนี่มีนี่ด้วยเป็นต้นไม้แล้วก็แกะสลักฟักทองนะครับนะ นั่นแหละ นี่ประมาณนี้เนาะ โอเคจริงๆก็ไม่ได้มีแค่บ้าน CJ เนาะอันนี้ผมพูดไปกี่รอบแล้วเนี่ยนี่ดูหน้าบ้าน CJ ก็มีศพด้วยเป็นไง นี่ก็คือฉลองวันฮาโลวีนนะครับนี่แล้วก็มีนี่ด้วย ฟักทองแล้วก็หน้าบ้าน CJ นะครับนะก็จะมีศพนะครับนะคือนี่ไงเวลาเราเดินจะเดินเข้าบ้านดูนะดู ก็จะมีศพหล่นใส่นะครับนะ นี่แล้วพอเวลาออกจากบ้านเดี๋ยวดูเวลาออกจากบ้าน เอาออกแป๊บนึงนะ ดูเวลาออกจากบ้าน เดินปุ๊บก็จะมีศพหล่นลงมาด้วยนะครับนะเป็น object เล็กๆเนาะ โอเคซึ่งเวลาเราเดินไปแถวๆไหนก็จะมียังไงอะ มี ศพนะครับนะมีพวกไม่ใช่เป็นหัวฟักทองเนาะ โอ้ยผมกดผิดตลอดเลยวะ โอเคเราจะมาขับทัวร์แล้วกันนะครับนะหมู่บ้านนี้ว่าเป็นยังไงนะที่ผมได้ ปรับแต่งแล้วก็ลงนะครับนะนี่มีหัวฟักทองด้วยเยอะแยะมากมายมีต้นไม้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับนะนี่ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเดิมมันมีทั่วแมปเหมือนที่ผมพูดแล้วก็นี่มีต้นไม้ที่ผมอยากจะนำเสนอเลยเป็นต้นไม้ที่ผมลงมาใหม่นะครับนะมันเป็นยังไงนะ เป็นต้นไม้ถ้าเกิดคนมองดีๆมันก็จะเห็นนะจริงๆมันมืดมากเลยแต่ว่าเนี่ยมันมีคนแฝงอยู่ข้างบนด้วยจริงๆเขาว่าทำเป็น object เล็กๆมาแล้วนะ เพื่อฉลองวันฮาโลวีนนะครับนี่เป็นไง นี่จริงๆคลิปนี้ก็จะปล่อยวันฮาโลวีนเลยนะแต่ว่าที่อัดอยู่นี้ไม่ได้อัดวันฮาโลวีนนะครับนะแต่จะปล่อยวันฮาโลวีนนี่เป็นต้นไม้ไม่รู้คนทุกคนไม่น่าจะมองเห็นวะ เดี๋ยวผมจะเปิดแสงแล้วนะเพื่อให้ทุกคนได้รับอรรถรสอย่างเต็มรูปแบบ นี่ ก็มีคนบอกมามากมายนะว่าขอจริงๆขอมาเยอะเลยแหละว่าเอ้ยพี่แจกตัวเกมมาหน่อยครับนี่แหละก็จะมาแจกในวันฮาโลวีนนะครับนะใครชอบก็โหลดนะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโหลดนะเอาจริงเนี่ยเห็นพอเห็นชัดแล้วใช่ไหมเนี่ยมันเป็นต้นไม้นะครับนะ แล้วก็มีคนแฝงคออยู่ด้วยอะไรกันครับเนี่ย เฉลิมฉลองวันฮาโลวีนอะไรกัน ก็ประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะ นี่เป็นไง ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับนะ นี่ แล้วก็จะมีตกแต่งมากมาย มีหัวฟักทองนะครับ แล้วก็มีที่นั่ง โห มีคนทิ้งขยะด้วย โอ้ยมีหัวฟักทองด้วย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น นี่ แล้วก็นี่มันจะประมาณนี้นะครับนะ หัวฟักทอง แล้วก็นี่ แล้วก็เวลาเราเดินไปชนมัน มันก็จะแบบว่าขยับที่ได้นะครับนะ เป็น object ที่แบบว่าเคลื่อนย้ายได้ เราเดินไปชนนี่ไงนี่ไงเนี่ย ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ โอเคเนาะ มันเป็น mod เล็กๆน้อยๆนะที่ผมอยากจะมาแจกนะครับนะ ถึงมันจะไม่อลังการมากนะสำหรับฮาโลวีนในวันนี้นะครับนะที่ผมจะมาแจก แต่ว่ามันก็พอดูได้ <laughs> แล้วก็นะผมนะสถานที่ฮาโลวีนอย่างเดียวไม่พอนะเสื้อผ้าหน้าผมแน่นอนนะผมว่ามีโอ้โหแล้วโอ้ยเป็นอะไรนักหนาวะกูกดผิดอีกแล้ว นี่เสื้อผ้าหน้าผม มีเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นเสื้อที่ทุกคนอาจจะเห็นไปจากคลิปที่แล้วนะคือเสื้อไมเคิลไมเยอร์นะเสื้อฮาโลวีนแล้วก็มีอีกแน่นอน ก็คือเสื้อ เสื้ออะไรอีก นี่ อันนี้จะเป็นเสื้อ นี่เสื้อหัวฟักทองนะครับนะ ประมาณนี้เลยเนาะนี่เยสเค สำหรับผมก็ชอบเลยที่ผมโหลดมาก็ผมชอบแล้วแหละครับนะ เป็นเสื้อฮาโลวีนฟักทอง ฟักทองยิ้ม ประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะเสื้อมีเสื้ออีกตัวหนึ่งนะครับนะจริงๆมีเสื้อไม่เยอะเนาะ เสื้ออีกตัวหนึ่งเสื้อตัวไหน ตัวนี้ ซึ่งผมอันนี้ผมขอพูดเลยนะครับนะว่าเสื้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะฮาโลวีนเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะครับนะ คนทำเขาทำเมื่อ 13 ปีที่แล้วอะดูดิ โคตรโคตร limited อะดูดิเขียนว่าฮาโลวีนนะดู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 ลายมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะครับนะแล้วก็มี skin เป็นหัวฟักทองข้างหลังนะครับนะ อันนี้ผมพูดจริงนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นหลักฐานให้ดูนะถ้าเกิดผมไม่ขี้เกียจนะ นั่นแหละครับนะมันเป็นคือคนทำ mod เนี่ยเขาทำเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะครับนะตั้งแต่เมื่อปี2008มา2008 นานมากๆเลยนะครับนะ ผมเลื่อนไปเจอมาแล้วผมก็เลยกดโหลดมานะครับนะนั่นแหละ ก็จะมาแจกใน mod pack นี้ด้วยนะทุกคนก็ไม่ต้องไปลงให้เสียเวลานะแล้วก็โหลดของผมไม่ได้เลยนะส่วนอันนี้ก็ขอย้ำแบบย้ำย้ำในย้ำเลยนะว่า ตัวเกมของผมต้องใช้ OBB นะครับในการเล่นนะ ถ้าแล้วทุกคนก็สามารถไปลง mod เพิ่มได้ หรือจะไปทำเริ่มใหม่ทำภารกิจก็ได้นะใส่เสื้อผ้าฮาโลวีนของผมไปทำภารกิจเท่ๆ cool ๆได้นะแล้วก็มันก็จะขึ้นด้วยนะครับนะว่าขึ้นใน cutscene อ่ะขึ้นในภารกิจด้วยนะครับนะว่าเราใส่เสื้อแบบไหนนะครับนะ ประมาณนี้แล้วก็แถม mod ไมเคิลไมเยอร์ที่ผมไปล่าเมื่อวานนี้ด้วยนะครับนะ อันนี้ก็เป็น mod pack ฮาโลวีนนะที่ผมจะมาแจกในวันฮาโลวีน ประมาณนี้เนาะนี่เท่จัดแล้วก็ลืมเลย นี่ หน้ากากนะครับนะอย่าลืมหน้ากากด้วย นี่หน้ากากฮาโลวีนนะครับนะอันนี้ก็เป็นอุ้ยกดผิดกดผิด อันนี้ก็เป็นหน้ากากฮาโลวีนที่ผมได้ลง mod มานะครับอันนี้หน้ากากอันแรกเลยนะเป็นหน้ากาก แต่ว่า ยังไงอะหัว แล้วก็มีลูกตาหมุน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 ผมไม่รู้เหมือนกันนะหน้ากากตัวอะไรนะเป็นหน้ากากฮาโลวีนหน้ากากผีอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็มีอีกหน้ากากหนึ่งนะครับที่มีหลายหน้ากากเลยแหละ นี่แล้วก็มีหน้ากากฮอกกี้หน้ากากฮอกกี้จะเป็นหน้ากากเหมือนแดงๆครับแต่อันนี้หน้ากากอันนี้คือว่าผมบอกแล้วผมชอบสุดเลยนะแล้วก็มีหน้ากากอันนี้ด้วยเป็นหน้ากากซอมบี้นะครับแล้วก็หน้ากากอะไรไม่รู้อะ เป็นเหมือนหน้ากากผีอะ ดูดิ มีแลบลิ้นด้วยนะมาดูดิดูดิ แบบลิ้นแบบลิ้นนี่มีลิ้นยาวแล้วเยสหน้ากาก อะไรไม่รู้ โอเคแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับนะ หน้ากากอันหนึ่งอันสุดท้ายเนาะอ๋อไม่ใช่ รีวิวครบแล้วเนาะหน้ากาก ผมจะใส่หน้ากากนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นหน้ากากที่ผมชอบสุด ฮอกกี้โอเคมันเป็นหน้ากากแบบแดงๆอ่ะ คืออะไรไม่รู้อย่างกับไททัน60 เมตรเลย หน้ากากไททันมหึมา เนี่ยใช่เลย โอเคซึ่ง อันนี้ครับก็เป็น mod ฮาโลวีนแพ็คแล้วก็มีปืนด้วยนะครับนะเป็นปืนที่แบบฮาโลวีนเหมือนกันนะเป็นปืนฮาโลวีนแพ็คเนาะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะจริงๆมันมีประมาณ5หรือ6กระบอกไม่รู้นะครับนะปืนฮาโลวีนประมาณ5กระบอก5กระบอก5กระบอก นี่โอ้ยหันหน้ามาดิ นี่เหลืออย่างแรกเลยนะครับอันนี้เป็นดาบนะเป็นดาบที่ไม่ได้เกี่ยวกับฮาโลวีนนะแต่เดี๋ยวมันมีพลังบางอย่างนะครับนะ แล้วก็อันที่2ก็คือปืนนะครับนะเป็นปืนฮาโลวีนเนาะแล้วก็แถมไอคอนไปด้วยนะนี่เป็นปืนสีฟ้าๆนะ สวยๆเลยนะครับนะ นี่อยู่ในแพ็คฮาโลวีนนะแล้วก็อีกปืนหนึ่งก็คือปืนAK ที่ทุกคนอาจจะเห็นแล้ว AK เป็นอันนี้ AK นี่ก็เป็น AK ฮาโลวีนเหมือนกันนะครับนะ นี่โคตรจะสวยปุ้ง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  ปุ้ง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  เย็ดเคโคตรเท่แป๊บนึงขออนุญาตปิด mod ตำรวจทุกคนจะได้ไม่ ตำรวจจะได้ไม่ต้องมาโอ้ยเวทอะไรเอ้ยกูกดผิดอีกละ นี่โอเคปุ๊บ นี่ ก็เป็น mod เป็นปืน mod ฮาโลวีนเนี่ยแล้วก็มีอีกนะครับนะเป็นปืนโอ้ยชิด เฮ้ยผมกดโดนบ่อยอย่างว่าปกติผมกดโดนไม่ไหวนะ แล้วก็ปืน M4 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 นี่ปืน M4 ฮาโลวีนเหมือนกันนะซึ่งมันจะมีลายอยู่เป็นลายหัวกะโหลกเห็นปะทุกคนเห็นปะ นี่เป็นลายหัวกะโหลกนะเป็นปืน M4 ลายหัวกะโหลกเนาะ นี่ อันนี้ก็คือขอบอกก่อนว่าสามารถลง mod เพิ่มได้นะมันจะเป็น mod รถ mod ปืน mod ผี mod อะไร รถกระบะเด็กแว้นใครอยากหาลงก็ลงได้เพิ่มเหมือนเดิมนะถ้าเกิดลงมี OBB นะมันก็จะเล่นได้แล้วก็ลงตามสบายครับผมตามอัธยาศัยทุกคนเลยแล้วก็ปืนนี้นะเป็นปืน Rifle MK นะครับ M14 นะครับนะนี่เป็นลายสไปเดอร์แมนนะ ลายแมงมุมดิแล้วก็มีสีเขียวๆแล้วดู scope เวลามันเล็งดูดิสีม่วงโคตรเท่ เป็นนีออนอ่ะ อ้าวเล็งดิยิงโดน เอายิงดิ โอ้ยใครยิง แก๊งเขียวยิงเหรอทรยศรุ่นพี่ทรยศหัวหน้าเหรอนี่ก็เป็นปืนนี้นะครับปืนสีเขียวๆนะ M14 แล้วก็มีอีกเป็นปืน sniper นะนี่ก็เป็นกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแพ็คฮาโลวีนเนาะ อันนี้ก็เป็นปืนลายมันเป็นลายนี่ครับลาย ที่เขาเขียนมันเป็นแบบว่า ไงผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> นี่โอ้โห scope มืดหมดเลยอะไรวะเนี่ยนี่โอเค มาแล้ว นี่นะครับปูมนี่โคตรจะเท่ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ฮาโลวีนต่างๆมาด้วยนะครับซึ่งที่ทุกคนให้เห็นอยู่นี่มันก็คือเอฟเฟกต์ฮาโลวีนนะครับที่ผมลงมาใหม่นะครับนะลงใหม่นั่นแหละ นี่โอ้ยใครยิง แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์รถนะครับเวลา ขับรถอะเนาะทุกคนอาจจะได้เห็นตั้งแต่ part ที่แล้วแหละดูดิ เวลาเบิ้ลรถนี่มันก็จะมีควันออกมาด้วยนะเป็นควันสีดำๆเนาะ มันเป็นติดมากับเอฟเฟกต์แพ็คนะครับนะ นี่ก็เป็นของแถมแล้วกันนะครับนะนี่ แล้ว burn ยางก็จะแบบมีควันออกมาแบบสีสวยๆแล้วเวลาฆ่าคนก็จะมีเอฟเฟกต์เลือดที่แบบว่าเหมือนจริงกว่า นะครับนะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับ mod pack อะไรนะ ฮาโลวีนนะก็ไม่ยิ่งใหญ่มากนะแต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่ นะครับนะสำหรับผมนะ <laughs> นี่ต้นไม้ สยองขวัญ นี่บอกเลยว่ามันอยู่ทั่ว map นะครับนะไอ้พวกฮาโลวีนพวกเนี้ยอยู่ทั่ว map จริงๆก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก็โหลดได้นะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโหลด โอเคครับผมนะผมฮาโลวีนผมก็มีให้ฝากไว้แค่นี้แหละนะครับนะไม่มีอะไรมาแจกเยอะแยะมากมายนะครับนะก็ Happy Halloween สำหรับทุกคนนะครับขอให้มีความสุขโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆเอามีอีกแล้ว แม่งอยู่ทั่ว map จริงๆว่ะ <laughs> อยู่ทั่ว map จริงๆ โอเคครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้